วันนี้ช่วง Top 10 by Board Game Wanderer ปุยจะมาแนะนำบอร์ดเกมใน Steam เป็นคลิปที่ 2 จะมีเกมอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เกมที่ 1 Everdell ในป่าอันเงียบสงบของ Everdell กลุ่มของสัตว์น้อยต่างแข่งขันกันเพื่อสร้างเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเครือญาติของพวกเขา คุณมีหน้าที่สร้างอาคารจัดกิจกรรม และนำตัวละครใหม่เข้ามาในเกมกลยุทธ์ที่มีเสน่ห์นี้ เกมแนว Worker Placement สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับเมืองเรา เกมเล่นไม่ยากมาก ใน1 turn ผู้เล่นเลือกทำ1ใน3 action วางคนงาน เล่นการ์ด หรือเตรียมตัวสำหรับฤดูถัดไป คนที่บริหารทรัพยากรให้ได้แต้มเยอะสุดเป็นผู้ชนะ เป็นเกมที่ได้รับรางวัลมามากมายในปี 2019 เกมที่ 2 Risk Global Domination เกม Risk เวอร์ชันนี้จะ set up ในสงครามโลกครั้งที่ 1 เราจะต้องเล่นเพื่อเอาชนะฝ่ายอักษะให้ได้ ในระบบตัวเกมปกติ เริ่มเกมผู้เล่นแต่ละคนจะได้ไพ่ซึ่งบอกว่าดินแดนไหนเป็นของตน และเริ่มตัดสินใจวางกองทัพในดินแดนของตัวเอง โดยตัดสินใจว่าดินแดนไหนจะวางทหารมากหรือน้อยตามลำดับ หลังจากเริ่มวางกองทัพในกระดานเสร็จ และหยิบไพ่ภารกิจสำเร็จ ผู้เล่นแต่ละคนจะเริ่มบุกโจมตีดินแดนที่ติดกัน โดยการเคลื่อนทหารไปที่ดินแดนนั้น และทอยลูกเต๋าแข่งกับเจ้าของดินแดนปัจจุบัน กองทัพที่โจมตีจะทอย 3 ลูกเต๋า และกองทัพที่ป้องกันจะทอย 2 ลูกเต๋า ถ้าตัวเลขที่ปรากฏบนหน้าลูกเต๋ามากกว่าหรือเท่ากับ ตัวเลขของกองทัพที่โจมตี จะถือว่าป้องกันการโจมตีได้สำเร็จ และกองทัพของผู้โจมตีจะเสียทหารไป เกมจะดำเนินไปเรื่อยๆ โดยผลัดเปลี่ยนผู้เล่นและกองทัพที่โจมตี จนกระทั่งผู้เล่นคนใดคนหนึ่งปฏิบัติภารกิจสำเร็จ เกมที่ 3 Concordia Concordia Board Game เป็นยูโรแนว Card Selection ที่เล่นง่ายและสนุกใช้ดวงน้อย เราจะเล่นอยู่ในยุคที่โรมัน เรืองอำนาจ แผ่ขยายอิทธิพลเพื่อสร้างตึก ขยายอาณาจักรออกไปทั่วยุโรป สะสมการ์ดเพื่อสกอร์แต้มตอนจบ และ turn เราจะเลือกเล่นการ์ดในมือ โดยมีการ์ดตามนี้ 1. การ์ด Architect สามารถเดินคนหรือเรือเพื่อไปสร้างตึก อิฐ ข้าว เครื่องมือ ไวน์ หรือผ้า 2. การ์ด Prefect เพื่อเก็บส่วยในดินแดนต่างๆ 3. การ์ด Mercator ใช้เพื่อซื้อขายแลกเปลี่ยนของ 4. Card Diplomat สามารถ Copy Action ชาวบ้าน 5. Card Senator เพื่อซื้อการ์ดเพิ่ม 6. Card Tribune ใช้เพื่อเก็บการ์ดกลับและรับเงิน เกมที่ 4 Charterstone เกมยูโรระดับกลางเบา ใช้ระบบ Worker Placement แนว Legacy อันเป็นเกมสไตล์ที่ผู้เล่นจะมีการขีดเขียนแปะสติกเกอร์ เพื่อเปลี่ยนแปลงกระดานในเกมให้เป็นไปตามเนื้อเรื่อง ที่จะมาจากสิ่งที่ผู้เล่นทำใน 12 รอบการเล่นเกม ธีมของเกมคือ เราต้องมาช่วยพัฒนาหมู่บ้าน ในโลกที่เป็นเกาะลอยฟ้าเต็มไปหมด แต่ว่าเราก็มาลงหลักปักฐานกันบนเกาะที่ว่าเนี่ยแหละแห่งหนึ่ง ไอเดียหลักของเกมค่อนข้างตรงไปตรงมา คือเราลงคนงานไปเก็บของ แล้วเอาของมาแปลงเป็นแต้ม เป็นสิ่งก่อสร้างใหม่ แล้วเอามาวนลูปไปเรื่อยๆจนจบแต่ละรอบ โดยอาศัยกิมมิคลูกเล่นเสริมอีกหลายอย่าง ที่จะค่อยๆคลายออกมาในระหว่างที่เรากำลังเล่นเกมไปเรื่อยๆ เกมที่ 5 Talisman The Magical Quest Game เกมแนวผจญภัยแฟนตาซี สำหรับวิธีการเล่นในเวอร์ชันบอร์ดเกมคือ เมื่อถึง turn ของคุณ คุณก็จะเลือกเดินไปตามสถานที่ต่างๆบนบอร์ดด้วยการทอยเต๋าหรือเวทมนต์ หรือเงื่อนไขประหลาดตามกฎของสถานที่นั้นๆ เมื่อหยุดลงที่สถานที่บนบอร์ดแล้ว คุณก็อาจจะได้พบกับผู้เล่นอีกคน หรือจะต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ระบุไว้ในช่องสถานที่นั้นๆ ซึ่งมักจะเป็นการเปิดการ์ดผจญภัยทำให้เราต้องเจอสิ่งของศัตรู หรือสิ่งแปลกประหลาดอื่นๆมากมาย และเมื่อตัวละครของคุณแข็งแกร่งถึงระดับที่ต้องการแล้ว คุณก็อาจจะตัดสินใจกัดฟันลุยไปในดินแดนเขตอันตรายลึกลงไป สู่ส่วนกลางของบอร์ด เพื่อพยายามจะกู้มงกุฎ Crown of Command กลับมา เกมที่ 6 Istanbul ธีมของเกมนี้คือจะเล่นเป็นหัวหน้าคาราวานพ่อค้าที่ต้องทำทุกอย่างให้ตัวเองรวยสุดๆ โดยการสะสมเพชรให้ได้ครบ 5 เม็ด การได้เพชรมามีหลายวิธี เกมนี้เล่นง่ายวางแผนได้ เหมาะกับคนที่ชอบเกมที่มีการใช้ความคิด ผู้เล่นผลัดกันเล่นกันคนละตา แต่ละตาทำ action โดยเดินไปยังสถานที่ต่างๆในเมืองอิสตันบูลเพื่อส่งคนงานไปทำงาน และค่อยๆสะสมเพชร ใครสะสมเพชรครบ 5 เม็ดได้ก่อนเป็นผู้ชนะ โดยเงื่อนไขของการเก็บเพชรทำได้หลายวิธี เช่น ซื้อเพชรด้วยเงิน ซื้อเพชรด้วยทรัพยากร ขยายคลังเก็บทรัพยากรให้เต็ม หรือเพิ่ม skill จากมัสยิด ระหว่างการเล่นผู้เล่นยังต้องวางแผนบริหารจัดการคนงานในทีมที่มีอยู่จำกัด คอยส่งรับคนงาน ถ้าตาไหนคนงานหมด ก็จะต้องเสียเวลาไปรับคนงาน ไม่สามารถทำ action ในตานั้นๆ เกมที่ 7 Raider of the North Sea เกมยูโรระดับกลางเบาธีมไวกิ้งไปบุกปล้นสะดมในทะเลเหนือ เกมนี้เป็นเกมทำ Set Collection ที่เอาของไปแลกของเพื่อต่อยอดไปแลกของอีกต่อ ผ่านธีมไวกิ้งที่ต้องสะสมทรัพยากรที่จำเป็นไปบุกปล้นพื้นที่ เกมนี้วิธีดำเนินเกมตรงไปตรงมามาก คือในแต่ละตาของผู้เล่นจะได้ทำแค่อย่างเดียวคือ ผลัดกันเอาคนงานไปลงยังช่องที่ว่างเพื่อทำ action เกมนี้จะแบ่งพื้นที่ออกกว้างๆได้เป็น 2 กลุ่มคือ ในหมู่บ้านไวกิ้งกับพื้นที่ที่ให้เราไปปล้นสะดม เวลาเราเก็บของในหมู่บ้าน เราจะต้องเอาคนงานลงไปยังช่องที่ยังว่างอยู่เพื่อทำ action ตามแบบ Worker Placement ทั่วไป ตามด้วยการหยิบถอนตัวคนงานอีกตัวในหมู่บ้านออก และได้ทำ action ช่องนั้นด้วย Sagada เราจะได้รับบทบาทในช่างทำกระจกที่จะแข่งขันกับช่างคนอื่นๆ เพื่อสร้างกระจกที่สวยงามที่สุด โดยเราจะเล่นด้วยกันทั้งหมด 10 รอบ และเราจะคิดคะแนนจาก Objective กลางกับ Objective ส่วนตัวของเราเอง แต่ว่าช่องที่ว่างที่ไม่ได้นำลูกเต๋าไปวางได้จะเป็นแต้มลบให้กับผู้เล่นคนนั้น ตอนจบเกม ผู้เล่นที่มีคะแนนเยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป The Fox in the Forest เกมแนว Trick Taking Game โดยจะเล่นได้แค่ 2 คนเท่านั้น เราจะผลัดกันลงการ์ดตัวเลขและสูตรที่ต่างกัน คล้ายๆกับตัวเลขและดอกของไพ่ทั่วไป ใครลงแต้มเยอะกว่าหรือดอกที่กำหนดก็จะเป็นผู้ชนะ แต่จะต้องชนะหรือแพ้ตามเกณฑ์ที่กำหนดเท่านั้น หากชนะมากเกินไปก็จะไม่ได้คะแนน เกมนี้จึงต้องใช้การวางแผนและคำนวณการ์ดของเราและฝั่งตรงข้ามตลอดเวลา Blood Rage เกมแนว War Area Control Game สงครามของเหล่าชนเผ่าไวกิ้งเพื่อชื่อเสียงและความเกรียงไกรของเผ่า วิธีการเล่นเข้าใจง่ายอาศัยดวงนิดหน่อยในตอน Draft Card แต่หลักๆแล้วเกมนี้ใช้การวางแผนและทำ combo ล้วนๆ วิธีเล่นคร่าวๆ ผู้เล่นแต่ละคนจะเลือกเผ่าของตัวเอง แต่ละเผ่าต่างกันแค่ตัวโทเค็น นอกนั้นไม่มีอะไรต่างกัน เกมนี้ถูกแบ่งออกเป็น 3 เฟสใหญ่ ในตอนจบ เฟสจะเกิดแร็กนาล็อก และทุกคนที่อยู่ในเขตสงครามจะตายทั้งหมด เริ่มเกมด้วยการที่ทุกคนจะต้องทำการ draft action card มาคนละ 6 ใบต่อเฟส และใช้ action ต่างๆ ในการเล่น โดยมีค่า rage เป็นตัวกำหนด เมื่อทุกคนใช้ค่า rage จนหมด เกมก็จะจบ phase นั้นๆ แล้วทำการนับคะแนนในแต่ละ phase จนครบ 3 phase คนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะ ความน่าสนใจของเกมอยู่ที่แม้จะเป็น war เกมก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอาชนะอีกฝ่ายคือต้องทำลายเสมอ เช่นในการ์ด clan ที่ให้คะแนนตามจำนวนนักรบที่ตาย เร่งยึดหมู่บ้านเพื่อเอาคะแนนโบนัสตอนจบเกม การ summon เอาสัตว์ยักษ์มาช่วยเป็นต้น ซึ่งเกมเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสร้าง combo และหาแนวทางการเล่นที่ตัวเองชอบปรับเปลี่ยนได้ตามสถานะในแต่ละ phase และนี่ก็เป็น 10 เกมที่เราคัดเลือกมาแล้ว สำหรับคนชอบเล่นบอร์ดเกม และอยากลอง digital version ทาง Steam ดู สุดท้ายต้องขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ boardgamethai.com บอร์ดแล้วบ่น Tabletop Thailand Dice Cup Board Game Cafe และ Bangkok Board Game Group ด้วยค่ะ พบกันใหม่ในช่วง Top 10 ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน JC จาก Board Game Wanderer นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ปีกว่าๆแล้วนะครับ ที่ช่อง Board Game Wanderer ของเราได้ทำคอนเทนต์ขึ้นมานะ เกี่ยวกับบอร์ดเกมนะครับ ผมไปเที่ยวไปร้านบอร์ดเกมนะ แนะนำเกมต่างๆ และทำทุกอย่างเกี่ยวกับบอร์ดเกมหมดเลยนะครับ ถึงเวลาแล้วครับที่วันนี้ระบบสมาชิกจะเข้ามาอยู่ในช่องของเราแล้ว คุณสามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ โดยราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่ 50 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็เราจะมีทั้งหมด 3 เลเวลนะ คุณอาจจะเป็น Adventurer นะครับ เป็นนักผจญภัยนะ มาผจญภัยไปกับผมนะครับ หรือขั้นที่2เนี่ย คุณก็จะเป็น Wanderer นะครับ เหมือนกับชื่อของผมเลย คุณจะพเนจรไปทั่วครับ ผมจะพาไปดูร้านต่างๆนะ คุณก็สมัครมาที่เลเวล2ได้ หรือที่เลเวล3นะครับ ชื่อว่า Game Master นะ เป็นชื่อที่ยกย่องพวกคุณนะครับ <laughs> ว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านบอร์ดเกมของจริงนะ ก็จริงๆ3อันนี้ไม่มีอะไรหรอก มันคือการ support เฉยๆครับ ผมอยากจะ ซื้อเกมมากขึ้น อยากจะรีวิวนะครับ มันก็เติมเต็มความฝันผมนะฮะ ผมอยากมีเกมนะครับ อยากมีการรีวิวที่เราได้เกมที่น่าสนใจมามาก ก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างมีงบจำกัดนะ ถ้าใครสามารถช่วยเหลือได้ก็จะเป็นพระคุณมากครับ ผมสัญญาว่าจะรีวิวเกมนะ ตั้งใจรีวิวนะครับ พยายาม <laughs> ให้ผิดกฎน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เราจะมีคลิปเล่นเกมนะ มี playthrough นะครับ ผมเล่นทิ้ง2ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวผมเล่นให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถือเป็นการ support กันเนาะ มันจะมีตัว badges นะครับ จะมีตัวเหมือนเป็นตัวอวตารนะครับ ของคนที่เป็นสมาชิก ตอนนี้ผมได้ทำเป็นรูป meeple นะครับ เป็นแบบสีสัน มันจะค่อยๆอัปเกรดนะครับ เป็นแบบสีสวยงามมาก จากสีธรรมดาก็จะกลายเป็นสี rainbow แล้วนั้นก็จะเป็นแบบสีแบบกาแล็กซี่นะครับ มันสวยงามมากจริงๆ แล้วก็จะมีอีโมจิน่ารักน่ารักนะครับ ให้พวกคุณใช้ได้เวลาคอมเมนต์นะครับ หรือว่าเวลาไลฟ์เนี่ย มันก็จะไฮไลท์ แล้วก็มีตัวพิเศษนะครับ พวกนี้ขึ้นมาให้ ก็อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะ support กันก็กดจอยเข้ามาเป็นสมาชิกได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเราเสมอมาแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของ Board Game Wanderer นะครับ สมาชิกใหม่ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในช่องครับ บ๊ายบาย